สวัสดีค่ะ มาพบกับหมวยที่ Chubby Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไม่มาแต่งหน้านะคะ ก็คือตามหัวคลิปเลยเราจะมาคลิป นะคะ วันนี้เพิ่งจะได้ของมานะคะ สิ่งนั้นก็คือ GOT7 นะคะ ตัวหมวยเองเนี่ยได้มีการ pre ไปกับพี่สาวนะคะ พี่สาวอ่ะคือเป็นคนกดให้พี่สาวนี่คือจะเป็น GOT7 ตัวยงแล้วคือตัวเราเองอ่ะเพิ่งจะมารัก GOT7 ได้ประมาณราวๆประมาณปลายปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็แบบ เราเป็นเมนมาร์กนะ <laughs> คือแบบเราคนที่ชอบหลักๆซึ่งเราก็จะมาแกะของแกะกล่องนะคะ ซึ่งเพิ่งจะมาส่งวันนี้นี่เองนะคะ เราก็มาอัดคลิปเลยนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้แกะออกจากถุงจากกล่องเลยนะคะ ที่สาวส่งมาให้ ซึ่งรูปด้านหน้าคือใคร พี่มาร์คคือนะคะ <laughs> เราชอบมากนะคะ เราก็ support เขาหลายๆทาง แต่ว่าจะมีอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้ support เขาก็คือจะเป็นเรื่องของ fan meet คือเราอะพยายามกดบัตรแล้ว แต่ว่าคือเราอะกดไม่ได้เราเสียใจมากเลยอะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นรูปของพี่มาร์คนะคะ ฉันชอบเขาเธอฉันเปย์เขาหลักหมื่นแขนไม่ได้จับนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีคำว่า GOT7 นะคะ หมวยเป็นอากาเซ่นะ <laughs> ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวหมวยเองอะคือเราเนื่องจากว่าเราเพิ่งเข้าเนาะเราก็จะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว story อะไรของเขาเยอะนะคะ จุดเริ่มต้นหลักที่ทำให้เรามาเป็น GOT7 นะคะ ก็คือหนึ่งคือเราเห็นอะพี่สาวเราอะแชร์บ่อยมาก มันเป็นมาหลายปีแล้วอะประมาณ 4-5 ปีได้แล้วแหละ แต่เพียงแค่ว่าตัวเราเองเราก็มีความรู้สึกว่าแบบ เราก็เฉยๆนี่อะไรเงี้ย ก็แค่ศิลปินเกาหลีทำไมฉันต้องไปเสียเงินให้ด้วยอะไรเงี้ย แขนก็ไม่จับแฟนก็ไม่ใช่ทำไมฉันต้องจ่ายเงิน พอตัวเองได้เข้ามาเป็นติ่งปุ๊บ อ้าวรู้เลย เพื่อผู้ชายอดกินได้นะคะ <laughs> มันก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ มันก็แล้วแต่ความชอบอย่างตัวของพี่มาร์คเองเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราทำงานมาเหนื่อยๆเนาะแบบเป็นคนชอบดู TikTok อะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกที่เราเห็นนะมันจะเป็นข่าวน้องแบมแบมกับตัวพี่มาร์คเนี่ย เขา เป็นคู่จิ้นกัน มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเราก็มองเอ้ยมันก็น่ารักดีนี่ แต่ว่าคือตัวเราเองก็รู้แหละว่าแบมแบมเขาก็เป็นแบบคล้ายๆกับว่าเป็นผู้ชายแท้อะไรเงี้ย แต่มันจิ้นแล้วมันน่ารักเนาะตัวเองอ่ะเดี๋ยวพอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นอัลบั้มแรกนะคะ ของ GOT7 ที่หมวย pre มานะคะ พอเปิดออกมานะคะ โอ้ เขาก็จะมีแผ่นซีดีฝั่งเนี้ยมาให้อันหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างในตัวเนี้ยจะเป็นพี่สาวบอกว่าเป็นโปสเตอร์เพราะพี่สาวหมวยซื้อมา7อันเลย ข้างในอะค่ะเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับโปสเตอร์นะคะ อ๋อ เป็นรูปรวมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม น่ารักมาก ซึ่งเราเองอะเราก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน ได้ครบทั้ง7คนเลย เธอดูสิใครอะหน้าอยู่ตรงกลางเลยอะนี่ พี่มาร์คเราเอง เราชอบเขามาก แต่เราก็ไม่อาจเอื้อมแหละ แล้วก็แบบแค่แบบติ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เป็นติ่ง อุ้ยโปสเตอร์ใหญ่ของเราได้เป็นยูคยอม ยูคยอมก็น่ารัก รูปใหญ่แบบนี้นะคะ ได้เป็นยูคยอม ซึ่งพี่สาวเราอะนางซื้อมา7คนใช่ไหมนางก็หวีดอยู่ เพราะว่านางเหมือนจะได้รูปของแบมแบมอะไม่ครบอะแล้วก็ข้างใน ก็จะเป็น สมุดนะคะ สมุดโน้ตของยูคยอมนะคะ ก็จะเป็นรูปหน้ายูคยอมแบบนี้นะคะ นี่ หน้าที่2นะคะ คลิปนี้คือไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มาโชว์ความเป็นติ่ง GOT7 แค่นั้นเอง แล้วก็บอกตัวเองว่านี่คืออากาเซ่นะ ไอเป็นอากาเซ่นะ แล้วก็เป็นเมนหลักคือเป็นเมนมาร์กนะคะ แต่ก็คือรักทุกคนทั้ง7คนนะคะ ข้างในเขาจะมีตัวโปสการ์ดแบบนี้ให้ เป็นรูป ยูคยอมนะคะ เขาก็จะเขียนว่ายูคยอม GOT7 นะคะมาให้แบบนี้น่ารักเนาะ คนนี้ก็น่ารักนะ จริงๆคนนี้สเปค เพราะว่าคนนี้สูง 180 นะคะ พอสเปคคือต้องสูง 180 นะคะ พี่มาก็จะมา170 กว่า อุ้ยข้างในฉันก็จะมีแจ็คสันด้วยแหละเธอ คนรักทั่วประเทศเลยอ่ะ ฉันไม่กล้ารักเขา ฉันไม่อาจเอื้อม ต่อมาก็จะเป็น ยูคยอม น่ารัก cute ๆสไตล์เกาหลีนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นแบมแบม ลูกของคนทั้งประเทศนะคะ ของคนไทยทั้งประเทศ น่ารักเนาะ แบมแบมก็จะเป็นแบบผู้ชายน่ารักปากอวบอิ่มมากเลยอะแต่แจ็คสันก็จะแบบ หล่อ หล่อหน้าหล่อ หล่อ หล่อจริงๆ หล่อมาก เราแบบรู้สึกว่าเราอิจฉาบิลลี่มาก ในการที่แบบไปขึ้นโคเชล่าล่าสุดที่อเมริกาใช่ไหมคะ แล้วก็แบบเราก็ดูอยู่แล้วแบบอุ้ยเท่เนาะ จากนั้นก็จะมีสมุดของ GOT7 นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยูคยอมนะคะ น่ารัก เขามีแฟนคลับที่เยอรมันเยอะมากเลยนะ ยูคยอมอะข้างในเล่มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ่ายครบทั้ง7คนเลย อุ้ยคนนี้หล่อจังเลยอะสเปค คือเราจะเป็นคนที่ชอบแบบ ผู้ชายหน้าตาแบบเนี้ยคือแบบเหมือนหวังยี่ป๋ออะเธอหล่อจังเลยอะเขารู้ได้ไงว่าเขาฉันชอบมาตัวเล็กๆพวกเธอจะมีรูปพี่มาร์คเยอะมาก อุ้ยเธอดูสิ หล่อเนาะ ข้างในก็จะเป็นพี่บี เจบีนะคะคุณใบเฟิร์นนะคะเขาจะชอบ เจบีก็หล่อ อุ้ย หล่ออันนี้เป็นแบบ สมุดนะคะหน้าปกจะเป็นยูคยอมแต่ข้างในอ่ะจะมีครบทุกคนเลยถ้าใครเป็นอากาเซ่จะไม่ให้รักแค่คนเดียวคนเดียวเนาะถ้า support คือ support ทั้งหมดนะคะก็ทั้งหมดก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าที่พี่สาวเราให้เรามาที่เป็นตัวรูปตรงเนี้ย เพราะมันสงสารเราหรือเปล่ามันรู้ว่าข้างในอ่ะอาจจะแบบเป็นใครก็ได้ที่แบบอาจไม่ใช่พี่มาร์คนางก็เลยแบบให้เรามาเพื่อความสงสารซึ่งอันเนี้ยก็จะติดพกใส่กระเป๋าไว้ fan meet ก็ไม่ได้ไป มือก็ไม่ได้จับอยากจับมือมากเลยตอน fan meet แต่ก็ไม่ได้ไป ทั้งหมดก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะก็แค่จะมาโชว์ว่าตัวเองอ่ะได้GOT7มาเผื่อว่ามีเพื่อนๆนะคะที่ผ่านมาเป็นในส่วนของตัวอากาเซ่เหมือนกันนะคะถ้ามีอะไรก็สะกิดสะกิดบ้างนะคะ <laughs> สำหรับตัวGOT7นะคะตัวเราเองอ่ะคือบางทีเราทำงานยุ่งนะคะเราก็จะไม่มีแบบความเคลื่อนไหวของเขาเยอะเท่าไหร่เราก็จะแค่เข้าไปดูในส่วนของตัว IG นะคะของพี่มาร์คเป็นหลักแล้วก็จะเป็น IG บริษัทที่เขาเพิ่งเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็วันนี้ ก็เดี๋ยวไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาทำคลิปแต่งหน้าคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย